สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ป้าพันนี้ป้าปอมาอยู่ที่ วัดบ้านทุ่งเคล็ดนะคะ อยู่อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบนะคะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันนี้เราจะมาดู โบสถ์เหรียญบาทนะคะ โบสถ์เหรียญบาท โบสถ์เหรียญบาทซึ่งโบสถ์เนี่ย เขาจะแปะด้วยเหรียญบาท
อ๋อวิทยากรมาเดินนำวิทยากรแล้ว
โอเค
เฮียเลี้ยง
กรุณามาถ่ายรูปตรงนี้ตัวเองมาถ่ายรูปก่อน
เฮียเลี้ยง เฮียเลี้ยง
ถ่ายรูปตรงนี้ก่อนเร็วมาป้ายด้วยมา
โอ้โหผู้ดีก็ติดแอร์แล้วเนี่ยเห็นไหมลูก
เอามาเร็วประนอมถ่ายรูปหน้าโบสถ์กับไอ้หน้านี้ก่อนเร็ว
นี่ จะให้ดูนะคะว่าเนี่ย เหรียญบาทเลยนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม เนี่ยเหรียญบาททางนั้นเลย โอ้โหเหรียญ1 บาทอะคุณผู้ชม แปะขึ้นไป
มาเร็วประนอมมา
เพดานก็ด้วยนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวก้อนหินมันจะ
นี่เพดานก็ด้วยอ่ะ
สะดุดค่ะ พอดีได้นิมนต์ ท่านมา
นี่
ก่อนให้เรา
ประนอมอยู่ตรงนี้จะไปไหนยืนนี่ถ่ายรูป
นี่
เชิญด้านในเลยค่ะ
ข้างในก็เหรียญบาทอันนี้สร้างเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ยังค่ะตอนนี้เรายังขาดเหรียญอยู่500,000 กว่าคืออยู่ด้านนี้แต่ว่ามันที่ว่าเราขาดอยู่ด้านหลังโบสถ์อะค่ะ
อ๋อหูติดแอร์ด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โหแอร์สองด้านเลย
ใช่ค่ะถ้าว่า
คุณผู้ชม
ส่วนมากถ้าว่ามีทัวร์เข้าคนนี้เราถึงจะเปิดแอร์ค่ะ
อ๋อ ก็ยังขาดอยู่ประมาณ500,000 กว่าบาท
ใช่ค่ะคือร9อะค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าญาติโยมจะติดเหรียญก็ติดได้ด้านนี้นะคะ
อ๋อสมมติถ้าเรามีเหรียญ
ด้านนี้ติดได้ ค่ะ
เราก็เอามาติดตรงนี้ได้
ได้ค่ะ
อ๋อไม่ต้องใช้กาวเหรอคะ
ใช้ค่ะเดี๋ยวชียิงกาวให้ค่ะ
อ๋อ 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 นี่ อ๋อก็แปะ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 เหรียญไปอย่างนี้เลย มีกาวให้นะคะทางวัดมีกาวให้ อ่า เหรียญบาทอย่างเดียวไม่เหรียญ5เหรียญ10ไม่เอาเลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวพอนั้นถ้าว่าเหรียญ 5 เหรียญ
อ๋อ 2 บาทอะไรอย่างนี้ก็ได้
ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปแลกเป็นร9ทั้งหมดเลยค่ะหรือว่าเราจะเก็บไว้ให้ช่างที่เข้ามาติดอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ อืม มีเหรียญ5เหรียญ10อะไรก็ได้นะคะแล้วก็จะไปแลก ทางวัดก็จะไปแลกเป็นเหรียญบาทแล้วก็มาแปะแปะแปะนี่ นะคะ คุณผู้ชมท่านใดมาที่โบสถ์นี้ปิดกี่โมงคะแม่ชี
5 โมงกว่าค่ะ
5 โมงกว่าๆนะคะ ถ้าเกิดใครผ่านมาทางอำเภอทับสแกนะคะ ผ่านมาก็แวะมาได้นะคะ ทางโบสถ์นี้จะปิดประมาณ5 โมงเศษๆนะคะ5 โมงเศษๆเข้ามาทำบุญกันนะคะ คุณผู้ชม ผนังนี่เหรียญบาททางนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือเป็น เหรียญร9แล้วก็ไอ้ตรงนี้คือ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต พูดกับ อ่านวีโอ
อ๋อต้องเอาทางร9ออกอะค่ะคุณผู้ชมเนี่ย ทางรัชกาลที่9เอาหน้าทางรัชกาลที่9ออกมานะคะ อ๋อ
พวกเรามาอย่าง
นี่
ก็คือด้านนี้ค่ะ
กระจกเป็นรูปในหลวงนะ
เราได้
เหรียญบาทติดมานี่3,700,000 กว่าบาทแล้วนะคะคุณผู้ชม
ดี
ติดมาทั้งหมดได้ 3,700,000 กว่าบาทแล้วแต่ยังไม่พอนะคะยังไม่ครบ
จกมองอะไรรูปในหลวง
สร้างตั้งแต่ปี 2554
กระจกเป็นรูปในหลวงหมดทุกบานเลยเหรอ
นะคะ
ใช่ค่ะ
เหรียญบาทแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะตอนแรกจะเป็นเหรียญ5เหรียญ10เหรียญ2 บาททีนี้เราจะเอาไปแลกเป็นร9ทั้งหมด
นี่ถ้าเป็นเหรียญบาทเหรียญบาทแปะได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
นี่ทากาวแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะไม่ได้
ก็
ไม่ได้
แปะ
ได้ค่ะ
นี่คุณผู้ชมเอาเหรียญบาทแปะ
ล้อ10กันเลย
ได้ค่ะค่ะ
ได้เป็นทั้งนั้นแหละมันได้ทั้งนั้นแหละ
ได้ทั้งนั้นแหละค่ะคุณโยมเพราะว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาก็ไปแลก
เราจะไปแลก
มาติด
ที่
เขาแกะ
เอาทางรูป
ใช่
อันนี้มีเจตนาคือเอาอะไรก็ได้ติดไปเถอะเดี๋ยวเขาก็
ผู้เสด็จพ่อ
ใช่ค่ะ
ไปแลกมาติด
ออกมา
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเขาแกะออกเขาไปแลกมาติด แต่เจตนาคือมีอะไรติดไปก่อนเหรียญ10เหรียญ
นี่
ใช่ค่ะ
5 ได้ทั้งนั้น
สาธ
ถือว่ามาวัดโบสถ์เหรียญบาท
ุ
ถือว่าแล้วได้ทำบุญ
แล้วจะได้มาติดใช่ค่ะได้ร่วมทำบุญ
ถ้าใครอยากจะทำบุญที่เฉยก็ใส่
ก็ไปทำบุญใส่ตู้
ค่ะ
ตู้ไปเลย
บุญนั่นก็คือเราช่วยค่าน้ำค่าไฟแล้วค่ะ
อันนั้นค่าน้ำค่าไฟ
ค่ะ
อะไรก็ว่าไป
แต่อันนี้เราก็ติด
อันนี้ติดอันนี้
ใช่ค่ะ
อันนู้นค่าน้ำค่าไฟ
เราเอาไว้เนี่ยค่ะตีเราขึ้นก่อนนะ
ติดไปเลยเจ๊ติดไปเลยไม่เป็นไรเหรียญอะไรก็ได้เดี๋ยวเขาแกะไปแลกมาใหม่
ใช่ค่ะ
แปลกนะผมว่าแต่ผมลูกมันต้องมี
ดังดังคนละ ดังดังคนละคนละเสียงนะ
ลองลูกเห็นมันดัง
ลูกใหญ่ลูกเล็กก็ดังคนละเสียงอ่ะ
เขาลูก
โอ้นี่ สองสามครั้งค่ะสามครั้ง นี่ ยังไม่เรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมท่านใดที่มาผ่านมาขอให้แวะมากราบพระไหว้พระอยู่ที่ณที่วัดบ้านอะไรเนาะ บ้านทุ่งเคล็ดค่ะบ้านทุ่งเคล็ดนะคะก็ทางวัดก็ยังขาดอยู่ หลายแสนอยู่นะคะคุณผู้ชม ก็โอเคไปเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปเลย